Rock to my rhythm.
ตรงนี้ไม่น่ามีอะไรขโมย Oh my god god โอเคเลย มือ ตัง โอเคกดมาแล้วกดมาแล้วโอ้ย โอ้ย กดเทียนแล้วไม่ได้เลยกดเทียนแล้วไม่ได้เลย มันกดเทียนแล้วไม่ได้เลย เฮ้ยอะไรอ่ะ เออปกติมันกระโดดธรรมดาเออกดกระตูนไปด้วยก็ได้กดกด
First blood.
รองเท้าแล้วผมแตะเลยไม่ได้เลย
Double kill.
ผมคิดว่าตัวเอ็มในกระเป๋าแล้วมันจะดีอะ โอ้ แบบคือเหมือนตัวเองมีมีกระเป๋าสายเติมแต่ตัวเองเป็นสายฟรีอะแบบแบบแบบภูมิใจมากมั้งเออ คนอื่นก็มี อย่างผมเนี่ยกระเป๋ากระเป๋า กระเป๋า กระเป๋าสายฟ้านั้นอะ ผมก็มี แบบแบบทำเป็นโก้อะแค่ไม่ใส่มาแค่นั้นอะ โอ้ทำเป็นโก้นะ Free Fire Max มันสามารถเห็น skin ปืนที่เราใส่มาได้นะในกระในช่องกระเป๋าอะ
First blood.
เห็นกูสิ เห็นกูสิกูอยู่ข้างล่างเนี่ย ทำไมทำไม
Double kill.
อีกแล้ว
Triple kill.
กูจะซื้อนะ คือแบบแหลกมากนะถ้าเราทำเวลาถ่ายคลิปอะ ดู damage เกือบสี่ร้อยฆ่าได้ตัวเดียวดูดิครับ คือผมไม่แน่ใจนะว่า เออคือผมคือผมมีแอปแอป คือถ้ามันมีคือผมมีแอปอันนึงที่แบบมันมัน มันใช้แล้วแล้วก็แล้วมันใช้สำเร็จเนี่ยผมจะมาบอกต่อ แอปที่เขาใช้สำเร็จเนี่ย ผมผมจะแบบ แบบบอกต่อเลยแอปที่ไหนอ่ะ
First blood.
แอปนั้นแอปนั้นถ้าใครถ้าใครไม่ใช่สายเติมมึงมึงมาโหลดเลยเออมึงมาโหลดเลย หลายคนอาจงง อย่างนี้อะไรห้ามสายเติมโหลด อย่างนี้อะไรห้ามสาย ห้ามสายเติมเกมโหลด
Double kill.
แต่ว่าถ้าใครไม่มีก็ เออมันเป็นแบบมันเป็นมอดอะ เออ มันเป็นมอดที่โกงมากเว้ย คือเราสามารถเลือกชุดเลือกอะไรเงี้ยเออเข้ากระเป๋าเข้ากระเป๋าเราได้อะเออเราสามารถเลือกเลือก skin ที่เราไม่ต้องการออกออกออกจากบาลาได้นะครับ ถ้าจบตอนนี้ผมจะพาไปดูในแอป Play Store อืม ผมจะแกล้งเป็นบอทนะฮะ ตุ้ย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  เด็กเหี้ย ไม่มันยิงกันแล้วอะค่ะดูดิ คน คนมันหอม ว่าทำหอยเลย เออคือมันทำหอยหอย ดูมันทำคุณหย่อยผม ดูมันทำคุณหย่อยผมดิ
First blood.
ดูมันทำคุณหย่อยมันทำคุณเหรอ หากหากขนาดนี้ไม่น่านะกูกูช่วยกูช่วยมันเสียชนแน่
Triple kill.
ขนาดนี้ตายดีกว่า เรามีตังค์อยู่หนึ่งบาทเราเอา sniper เราเอา sniper มา กระบอกละหนึ่งสลึงแต่แต่เรามีตังค์อยู่สิบสลึงแต่เราซื้อมาได้ศูนย์กระบอก เพราะมันขึ้นราคาเป็นสิบบาทแล้ว
อยู่รวมกันไว้
พวกเราจะเล่นหมดทำที่มันลงมาซอยซอย อ่าผมผมมีคำถาม เดี๋ยวนะผมจะมีคำถามท้ายคลิป ต่อต่อตอนปิดคลิป
First blood.
คำถามผมจะมาพูดตอนนี้เลยกันถ้า ทุกคน คุณคิดว่าคำว่าชาย ต้องความจริงมันคือคำว่าอะไร ฮ่า คิดดูเลย คิดดูเลยแล้วกัน
Double kill.
ผมไม่เฉลยนะ ผมไปเฉลยคลิปหน้านะบอกให้ ผมไม่เฉลยคลิปหน้าผมไม่เฉลยคลิป ผมจะล่อผมจะล่อศัตรูไว้ให้เพื่อน แต่นี่จะล่อศัตรูไว้ให้เพื่อนปุ่มไม่ไปซะงั้น แทนที่เพื่อนจะยิงได้ ปุ่มค้างซะงั้น
Double kill. Triple kill.
เปิดไปที่ Play Store สิ
Ace!
นะครับ โอเค ก็เข้าไปที่ Play Store แล้วก็พิมพ์ว่า mod Free Fire ก็เข้าไป มันไม่ใช่อันเดิมนะครับ ไม่ใช่อันเดิม โอเค เดี๋ยวออกให้แป๊บนึงนะคะ มีจอเล็กด้วยนะ นี่ นี่เป็นอันนี้นะ แล้วคือผมก็ลงมาแล้วแหละ ผมก็ใช้ ผมผม ดีมากครับแต่แก้ของที่เปลี่ยน skin ให้เยอะกว่านี้นะครับ เออ ดีก็ดีอยู่นะอย่างนั้น คือผมไม่รู้ไงว่ามันต้องรอกี่วัน แต่ผม แต่ผมศึกษามาแล้วมา ถ้ามันเกมเต็มหน้าจอแล้ว อืม <laughs> คือมันต้องทดลองกับไอ้ที่ผมไม่เคยใส่ลงลงอ่ะ อ่ะทุกคนเอาไปแตะที่ทุกคนนี้ก่อนอ่ะแล้วทุกคนก็ไปแตะที่ จะไปแตะที่ skin ที่ทุกคนอยากได้เออก็แค่นั้นหมัดก็มีนะ ไอวอลก็มาขอบ เสื้อผ้าก็มี อ่ะอันนี้ผมมีละแล้วก็คือเนี่ยเห็นเปล่ามีกำทองด้วยนะคือละคือล่าสุดก็จะมาอยู่บนสุดนะ ล่าสุดที่กดอ่ะมันคือมันก็จะอยู่บนสุดรองเท้าก็มีท่าเต้นก็มา กระเป๋าก็มีคือ ความจริงอ่ะอันเนี้ยผมมี แต่ ลอยหาไปลอยหายไปกับ ไอดีเก่าแล้ว <laughs> กูไม่น่าพูดถึงเลย ผมไม่แน่ใจว่าต้องรอกี่วันนะ นี่มีนะโอ้ท่าเต้นสายฟรีมีนะ นี่ ท่าเต้นอันนี้ นี่ท่าเต้นพวกนี้มีนะ โอเคเชเดนนับ โอเค ทำทิมทำทำ นี่โอเค มันจะเป็นประมาณนี้ ส่วนอันนี้ก็ บอกไปแล้วนะครับ What?
หิวหนมจังมีหนมอะไรกินมั่ง
ไม่มี
เล่เหรอ
ไม่มี
ขอกินคำหนึ่งดิของใครเนี่ยเลอะ
ไม่มี
ของหนูเหรอพี่ขอกินคำหนึ่งนะ
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย